สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับ ในวันนี้นะครับผมที่เรามาเล่น Minecraft กันนะครับ ในวันนี้นะครับผมมันคือ Minecraft ที่เรียกกันว่า Minecraft UHC นะครับผมแต่เพียงแต่ว่า UHC ในวันนี้นะครับรู้สึกว่าเราจะได้เล่นเป็น Flower Power นะครับผมซึ่งเจ้า Flower Power ในวันนี้นะครับมันก็คือการที่เราขุดดอกไม้จะได้ของโกงมานะครับผมนะวันนี้นะครับเลยแล้วในการที่เล่น
อุ้ยดอกไม้
UHC ในวันนี้นะครับก็คือแบบว่าเราเล่นในเซิร์ฟเวอร์นะครับไม่ได้เล่นแบบที่เราเปิดกันเองนะครับผมเพราะแบบผมก็เก่งอยู่แล้วไงเล่นในเซิร์ฟเวอร์ก็ได้นะน้องนะ
โอ้
โอ้โฮ
เอาล่ะเดี๋ยววันนี้นะก็เลยแบบอยู่กับแบบเด็กเด็กตัดต่อผมนะครับโบกิตคิงเนอร์กิตคิงเนอร์ไม่ได้เด็กต่อเป็นเด็กข้างไข่
โอ้โห
ไป ใจเย็นได้กู
<laughs> ได้ชุดเพชรพี่ได้ชุดเพชรพี่
ทุกคน UHC ในวันนี้นี่เห็นไหมเวลาเราตบดอกไม้จะได้ของ random มาเว้ยแล้วซึ่งแบบการ random มันจะแบบ random แบบสุ่มๆเลยว่าเราจะได้อะไรมา
เดี๋ยวนะทำไมผมไม่เห็นคนอื่นเลยวะพี่
ได้บอกเพจมา
เอ้ยมันอยู่ไกลกันอยู่โอเค
ไม่
รีบเหรอ
แล้วก็เลือดจะไม่ regen นะครับผมนอกจากกินแอปเปิลทองนะครับถึงจะ regen ให้นะครับนะมานั่งตบดอกไม้กันดีกว่าทุกคน ของก็ดีก็มีของไม่ดีก็มีแม่
ผมได้ full diamond แล้ว
กูก็ได้แล้วอย่าเพ้อเจ้อเราอะ
เฮ้ย
ไม่ได้ทำไมได้เพชรได้กันเลยจังวะไม่ได้หาเลย
เพ้อเจ้อเป็นเพ้อเจ้อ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 เราอะโอเคทุกคนก็ในการที่เราเล่น
คิดไปเองเบน
Minecraft ให้เก่งนะครับเราต้องมีหูฟังที่ดีนะครับนั่นคือหูฟัง MSI นะครับผม MSI ตัวนี้นะครับมันคือหูฟัง GH50 นะครับหูฟังนี้ถือว่าดียอดดีเยี่ยมมากเลยนะครับผมนะสมราคานะครับดีสมราคาเลยนะฮะเพราะว่าราคาของมันนั้นถูกมากเลยนะครับผมราคาเพียงแค่ไม่ถึงพันนะครับทุกคนแล้วก็หูฟังตัวนี้ถ้าเกิดพัง
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดพังแล้วก็เขาเปลี่ยนใหม่ให้ทันทีเลยนะครับประกัน2ปีครับทุกคนครับเป็นไงสุดยอด
ว้าว
คุ้มนะ
มากเบน
คุ้ม
ประกันอย่าง
โอ้โห
โคตรคุ้ม
นาน
โคตรคุ้มเลยโล
กุยหนีสกุยหนี
เบนซ์ต้องไปซื้อแล้วแหละ
ใช่ครับโอเคครับผมก็ไปสั่งซื้อได้ใต้ description นะครับไป
เดือด
มาพี่
เฮ้ยเอวทอง10 ลูกสวย
เฮ้ย
กูได้บล็อกเพชรบล็อกเพชร11บล็อกอ่ะ
อย่าลืมนะว่าเวอร์ชันเนี่ยบล็อกทองเอาไปทำนั่นได้นะ บล็อกทองเอาไปทำไปทำน็อตได้
นอต
เอ้าแต่โจรดิ
มัน
บล็อก
เซิร์ฟนี้มันให้ทำได้ไง
ตรงนี้ให้ทำน็อตได้ทำน็อตได้
ลองหน่อยสิ
นี่
โอ้โห
ไปเจอคนพ้นของ
แต่เวลากินนอตมันจะ
นี่คือการเตรียม
delay ด้วยนะมันจะติด delay ครับ
กินน็อตติดดีเลยเพราะฉะนั้นก็อย่ากินเยอะนะครับน็อต
ไม่ดีต่อสุขภาพ
ใครถามมึง
ใครถามมึง <laughs> จุกไปทีนึง
โอเคมาเรามาทำการสร้างของอะไรดีกว่าของที่เราสร้างตอนนี้ดูดีอยู่
เฮ้ยอยากได้ต้นชาจังเลย
มันแหลกจังวะ
โอ้โหเนี่ยปั๊มกระดูกเลยจังหวะเนี้ยมีกระดูกก็ปั๊มดอกไม้ดีกว่า
โอ้โห
ผมไม่จำเป็นผมเจอทุ่งดอกไม้
เฮ้ย
อะไรครับอะไรครับเราอะ
แต่ผมคิดว่ายูซีนี้ครั้งนี้ผมต้องชนะไปพี่
เฮ้ย
เอาเยอะว่ะ
สันนี้ชนะแน่นอนเหรอ
เอาเยอะว่ะ
เฮ้ยอะไรนะพี่
สันนี้ชนะแน่นอนเหรอเราอะฮะ
ใช่พี่
แหม
ผมรู้สึกเขา
รู้สึก ได้โอเค มานั่งหาของก่อนของนี่ก็ดูดีบางอันก็ดูดีบางอันก็ดูไม่ดีนะส่วนใหญ่ดูไม่ดีเท่าไหร่ ของไม่จำเป็นก่อน
อ้าวคนแตก
อุ้ยได้บอลมีอุ้ยบล็อกเพชร22บล็อก
มันได้กันอีกแล้ว
บล็อกเพชรไม่ค่อยจำเป็นอะมันได้เยอะเกินอะ
บล็อกเพชรตอนนี้ไม่จำเป็นเดี๋ยวมันได้กันทุกคนนะ
<chuckles>
เหมือนได้เหมือนไม่ได้อะ
ไม่ได้ ไม่ได้เลย
พอ
กระจอกอะ
คือแบบขุดไปขุดมาก็ได้
ดูดิ
ไม่ได้เอาปิดเลย
เสื้อเพชรแล้วพี่
เออใช่ใช่
หนูก็สวยอีกวะ
นั่นสิ
ตรงนี้เอาทำไมคนนั้นเขา
สิ่งที่แรผมว่า
เป็นอะไรเนี่ยชักกระตุกเหรอผายแล้ว
สิ่งที่แรน่าจะเป็นนอนพี่
เจอคนชักกระตุกเฉยเลยทุกคนเอ้าไอ้นี่ชักกระตุกหรือว่ากูชักกระตุกเองไม่เข้าใจช่างมัน
ลาบอกก่อนโอเค
ปิงพี่ก็สี่ขีด
เอ้ยทำไมอะไรอ่ะเฮ้ยทำไมกูเห็นดอกไม้โดนทุบเองเอ้า เฮ้ย
นั่นแหละพี่มันบั๊กเว้ยมันบั๊กน่าจะเป็นเพราะเราเล่นเวอร์ชันเก่าหรือเปล่า
มีคนเล่าหนเหรอ
ไม่เกี่ยวดิเมื่อก่อนไม่เห็นเป็นไร
เออเมื่อก่อนก็ไม่เป็นหรือว่ามันอาจจะเป็นเพราะเน็ตเรามันโง่แบบมันอัปเดต
มันมีคนเน็ตหนึ่งขีดอะพี่
ไม่รู้อ่ะพอมันอัปเดตเซิร์ฟใหม่มาใช่ป่ะอัปเดตในใหม่มาไอเซิร์ฟวันนี้อัปเดตใหม่มารู้สึกมันโง่ขึ้นเยอะเลยนะ
ล็อบบี้อะ
นั่นสิน่าจะเป็นเพราะงั้นแหละ
300
โอเค ว้าวของดีอยู่ใช้ได้ใช้ได้
กระดูกมาดอกไม้ขึ้นแล้ว
อยากได้ enchant อะ
ครับ
enchant น่าจะชนะนะ
enchant หายาก
อืมเวลพี่เวลหายากมาก
อะไรเว
ได้เวลหมด
ลผมมีขวดเวลครับผมหาง่ายครับ
โอ้โฮ
เฮ้ยป่าดอกไม้ไข่แม่งเจอป่าดอกไม้แต่ไม่บอกเพื่อน
อืม <laughs>
ป่าอย่างนี้แหละ
บล็อกเพชร เยอะเกินไปละ
ผมเจอ
โอ้โหบล็อกเพชรไม่ดรอปหาเลยเดี๋ยวอะ
อะไรครับเบนซ์อย่าเพ้อ
เออ
โอ้ยชาร์จ8อัน
เจ้อเราอะ โอเคครับ
เบสเรามันขี้อ้างอะ
โอ้
โอ้
เฮ้ยอันนี้ต้องเก็บอันนี้ต้องเก็บ
โอ้ยบล็อกทองบล็อกทองทิ้งไม่ได้
อันนี้ต้องเก็บ อันนี้ต้องเก็บ ป่าดอกไม้นี่เป็นอะไรที่ถือว่าดีมากเลยนะครับในการที่เราเล่น UHC ใน UHC เนี่ย
ผมอยู่
มันคือแบบ
อยู่หิมะ
สิ่งที่ OP
อยู่หิมะ
ไป
ใช่อยู่หิมะมันทำอะไรเนี่ยอุ๊ยเจอคนฆ่าไม่ได้ที
อันนี้จำเป็นอันนี้จำเป็นอันนี้จำเป็น
อุ๊ยได้ enchant แล้วพี่ Oh my god
ว้าว
บล็อกเหล็ก37บล็อกตัวมันโดนไฮโล
โอเคผมต้องเก็บไอ้นี่มาด้วยเก็บไอ้ตัวจุดนี้มาด้วยต้องใช้
ฮั่นแน่จุดไหนอะ
อืม
ไม่บอกอย่าหลอกถาม
<chuckles>
เฮ้ย
โอ้ยได้ขวดเวลมาด้วย
ทำไมเขาหาขวดเวลกันผมไม่เจอเลย
เบนมึงมันเลอะเทอะว่ะเบนกูไม่ใช่แบบระดับหนึ่งสักหน่อย
กาสังเขน
โอเคครับตรงนี้ใช้
เอาเป็นหัว
เวล2อีก
แอปเปิลทองสวยจ้ะ
เวลนี่ใช้เยอะอยู่เนี่ยแต่ไม่เป็นไรชิวๆ
ผมไม่มี
แอนวิลผมยังไม่ทิ้งใช่ไหมยังไม่ทิ้งดีงามเป้งไปทีนึง
เขาทองงง
protection ยับ เป้ง
อือหือ โปรดักชั่นเกือบเต็มตัวแฮะ
อันนี้
โอ้โฮไม่มีนั่นเลย
เป้งอีก ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมน่าจะเริ่ม OP แล้วของนี่
ทองเป็นล้านเลย
ได้อยู่
ผมไม่เจอไอ้นั่นจริงๆนะเนี่ยขวดเวลอะ
อืม
อะไรคว้าฆ่าไก่เอาดิไก่รู้จักคำว่ารู้จักไก่ปะรู้จักไก่ปะ
<chuckles> ไอ้เบนซ์ไงพี่ใช่ <chuckles>
ยิ่งกว่าไก่
อะไร
ลูกไก่ในกำมืออะรู้จักเปล่า
ดูสิครับตรงนี้มีอะไรให้ผมไหมขวดเวลมีไหมไม่มี ป่าดอกไม้แม่งมีคนถางป่าดอกไม้โกรธเลยนะ
ได้เพชรแล้วกว่าจะได้
พี่ลองเจอผึ้งดูดิพี่จะไปเห็นปลาหมึกลอยได้
เออใช่ถ้าเกิดเจอพวกสัตว์ต่างๆอะในเวอร์ชันใหม่มันจะเห็นเป็นตัวอื่น
อืม
ได้ขวดอีกทีแล้ว
เห็นแบบเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ลอยได้ตัวนู้นตัวนี้ตัวอะไรก็ไม่รู้มันจะแปลกเว้ยแต่ว่าอย่าไปซีเรียสโอ้ขวดแม่งอีกแล้วยอด
โอ้โฮ
อะไรเนี่ยดวงมันจะดีก็ดีว่ะไม่เหมือนพวกดวงร้าย
ใช่ อ้าว
อืม
เหมือนโดนว่า
ใครว่ามึง
เฮ้ยโดนผมได้อยู่
<chuckles>
ใครว่ามึงไม่มีใครว่ามึง
ได้ปรุงยาด้วย
ใช่แบบ
โอ้มีคนเอาบล็อกมีคนรวยเลยดูดิเอาบล็อกเพชรมาต่อ
ปรุงยาแต่ไม่ได้ปรุง อุ๊ยอุ๊ยได้ขวดเวลแล้วเรียบร้อยผมชนะแล้ว
ของได้ตั้งนานแล้ว
เขาแรกกันฟรีนะขวดเวลเลย
เออ เออแต่ผมชนะแล้วโอ้โฮ
เพเจอร์
เฮ้ยมีชั้นหนังสือด้วยเฮ้ยทำดาบไฟดีว่า
<chuckles> ไม่ได้หรอก
เดี๋ยวก่อนต้องหาเวลก่อนตอนนี้เขาเดี๋ยวต้องหาเวลก่อน
ตายอีกแล้ว
ขวดเวลมาจากไหนนะ
ซื้อเอา
ซื้อยังไงวะ
ถ้าลามะมาผมบอกเลยของเราไม่ต้องจำเป็นต้องพึ่งของลามะเลยพี่
ลามะมาคือตัวโกงอะลามะ
ลามะมันดรอป ลามะโหดเหรอผมว่าไม่ค่อยโหดเลยนะ
มันไม่โกงขนาดนั้นเลยแต่มันก็ได้อยู่อะเข้าใจคำว่าได้อยู่ไหมมันก็ได้อยู่เออได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่เท่ากับไม่ได้พี่ <chuckles>
เอาล่ะเดี๋ยวเราทิ้งของที่ไม่จำเป็นก่อนเพราะว่าเราต้องใช้ของที่จำเป็นเท่านั้น
ไม่จำเป็นทุกอันของผมอะ <chuckles>
<laughs> รู้ป่ะอะไรที่ไม่จำเป็นที่สุดคิวของมึงอะ
อะไรพี่อ้าวโอ้โฮเสียใจโอเคครับก็จะไม่เห็น
มึงอะ
Super Hard ในช่องนี้อีกแล้ว
ลาก่อน
โอ้โฮไม่ยื้อด้วย
ไม่ห้ามเลย
โอ้โฮ ไม่ห้ามด้วย
โอ้ไม่เคยได้ยินหรอคนจะไปจะห้ามทำไม
โอ้โฮคน
เออ
โอ้โฮคนตัดเลยนะคนตัดต่อคลิปไม่มีคนตัดเลยนะ
คนจะไปจะห้ามทำไมอ่ะเขาจะไปอ่ะ
<chuckles> โอ้โฮเศร้าไอ้เบนซ์ดีใจเลยกูจะได้เงินเดือนเพิ่ม
อ่า ไม่อะ
ไม่มันก็ได้เท่าเดิมอ่ะ
เออ
<laughs>
ใครทุกคนเราทำการนั่งเป้งๆก่อนทำเน็ตหนึ่งนี่มีอะไรบ้างโอ้เบนเอาทพอตมาทำไมเนี่ย
เดี๋ยวไม่พอ
ผมชับในท่าแล้ว
จ้อยเลย
เฮ้ย
นี่
ตอนนี้ PVP ไป 5ทีนะครับผมอีก5ทีนี่คือ
เอาเลยมาก
PVP เปิดนะครับแต่ว่าพอมันเปิดปุ๊บก็ easy สำหรับผมนะฮะเพราะว่า
เฮ้ย
คนเก่ง
ยาว
โอ้โฮ
ก็คือคนเก่งครับเข้าใจคำนี้ปะ
โอ้โฮโอ้โฮ
อืมคนเก่งก็คือคนเก่งแต่ถ้าเกิดแต่ถ้าเกิดคนเก่งตายเนี่ยเอานี่คือไง
ขิง ตายคนแรกก็ไม่เอาแล้ว <chuckles>
อะไรอ่ะอย่าพูดถึงตัวเองดิโอเคปากดเวลอะไรกัน
ฮะอะไรอะไรหนุ่มจะฆ่าเลยเหรอก็มาดิ
นี่
เออแหลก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 
ตึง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 
โอเคพอดี
เอาดิเอาดิมึงมีอะไรมุมกูก็มีอะไรมุมเอาดิเอาดิเอาดิไปไหนจ๊ะ
นี่อะไรวะ
อันดับแรกนะครับในการเล่น
ไปไหนจ๊ะ
UHC นี้เดี๋ยวผมจะทำการบอกทุกคนวิธีการเล่นนะฮะก็คือว่าเล่นง่ายๆนะครับ
อะไรวะ
ก็แค่ฆ่าคนอื่นไปเรื่อยๆซึ่งก็ถามว่าคนอื่นเก่งไหมก็เก่งนะแต่ไม่ได้เท่าผมอะ
คนสุดท้าย
โอ้โอ้
อ้าว ขิงอีกแล้ว
มันก็แค่นั้นแหละ
เอ้ย
ผมจะได้ขิงช่วงนี้
ตายแล้วเหรอ
<chuckles> หมายถึงใคร
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ยาวตัว
นี่พี่เขาฆ่าได้ตัวหนึ่งมันเขาขิงอีกแล้วอะ
โอเค
ปกตินะ
ขิงไว้ก่อนขิงไว้ก่อนขิงไว้ก่อน
ขนาดค่าเรียนไม่ขนาดนี้นะขนาดค่าถ้าค่าสองทามไม่ถึงขนาดนั้นนะ
ตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับไม่ต้องหรอกนะ
นี่
ฆ่าคนเดียวมันเป็นเรื่องแบบอู้อะไรเนี่ย
<chuckles>
อะไรเราเนี่ยไอ้เชี่ยมันก็ไม่เดี๋ยว
อะไรพี่
กูกินแล้วมันหอมไม่ลงคอ
อ้าว <laughs>
ไม่อยากแม่งเลยเกมเฮีย
ที่มันตาย มีคนตาย
What the เฮียอะไรเนี่ยกูกินไม่ลงคออ่ะ
เออ
แอปเปิลลูกใหญ่
ไม่ได้ลูกใหญ่ลูกเล็ก
<laughs>
เออคุณภาพ
เกิดอะไรขึ้น
เออผมเห็นแล้วในคลิปเอ้ยในไลฟ์
จัดเลย เซิร์ฟคุณภาพ
จบเลยชีวิต
ตายคนแรกอันนี้ก็ไม่เอา
จบเลย
โอเคครับทุกคนครับในตอนนี้นะครับผมได้ทำการมาแล้วนะครับผมมาอยู่ใน Minecraft นี้นะครับใน episode ในต่อไปนะครับผมใน Flower Power นะครับคือตอนนี้รู้สึกว่าเราต้องไปทำการทุบดอกไม้ตอนนี้ของผมเริ่มฟูแล้วนะครับผมคือหลังจากที่เราโอ้โห อูฟูอูฟูอูฟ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 ูเลยจังหวะนี้นะครับตอนนี้คือของเรานะครับผมก็เริ่มอูฟูแล้วนะฮะเรียกกันว่าของนี่เรียกว่า OP จะจัดได้เลยนะครับผมเราเจอคนนี้นะครับด็อกแครี่นะครับผมฟาดฟันก่อนครับผมมีดาบ knockback นะครับจังหวะนี้รีบไปตีเขาก่อนเลยนะครับผมเนื่องจากว่าของ MSI ของผมนะครับมันดุมันโหดร้ายดุและดุโหดจัดรัสเซียโคลอมเบียไนจีเรียมากนะครับเรียกกันว่า sharpness 3นี่ ตบทีนี่คือแบบเด็กถึงกับร้องนะฮะถึงกับต้องร้องจริงๆนะครับทุกคน โอ้โหดูดิอะไรเราอะไรเนี่ยเราไปไหนเนี่ยไปไหนนะไปไหนจ้าไปไหนนะจ้าโอเคครับตอนนี้นะครับผม ตบกระเด็นครับกระเด็นหล่นครับผมใกล้ตายแล้วครับจังหวะนี้ ครับ1 2 3ตายครับผมโอ้โหเก็บของรัวๆครับจังหวะนี้ครับเก็บของแล้วเดินกลับมา รีบกระโดดขึ้นรถไปโอเคตอนนี้นะครับผมได้ทำการเก็บของมาแล้วนะฮะเมื่อเราเก็บของมาได้แล้วนะครับผมเราทำการรีบมาตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็นั่งจัดการตรง ในส่วนของนี่แล้วกันนะผมไม่รู้ว่าผมจะมีแอปเปิลพอ <laughs> ไม่พอเฉยเลยชิบหายแล้วขาด3อันขาด3ทองไม่เป็นไรครับในเมื่อมันขาด3ทองเราก็ต้องทำใจนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราทำการวิ่งไปข้างหน้าก่อนนะครับรู้สึกว่าแถวนี้น่าจะมีคนอยู่นะครับแต่ไม่มั่นใจว่าจะมีหรือเปล่าจริงๆนะครับผมนะ โอเคครับอุ้ยตรงนี้อันตรายทางนี้อันตรายโอเคครับ <laughs> ทุกคนดูหนึ่งผมรู้สึกว่ากองแมงแผ่นได้บ้ามาก ใจ อยู่ไหนวะคนเนี่ยอยู่ไหนวะอันนี้ผมมีแอปเปิลทอง enchant อยู่ทั้งหมด40กว่าอันเลยนะครับแล้วก็มีไอ้ผมต้องเอาอันนี้มาด้วยผมมีแอปเปิลทอง enchant ทั้งหมด40กว่าอันนะครับแล้วก็มีเจ้า นี่อันนี้ผมขอไปที่อันที่2แล้วกันครับว่าผมมันจะได้แบบจับเขามัดอยู่ใน cobweb ได้แล้วก็ในที่ผมจับเขามัดใน cobweb ผมจะได้แบบตีเขาแบบเจ็บๆไง แอปเปิลทองธรรมดาผมมี45อันนะครับ enchant อีก9อันนะครับถือว่า OP อยู่นะครับผมใช้ได้อยู่นะฮะ เรียกว่าพอฟาดฟันทีเดียวแบบโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าได้เลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราตรงไปข้างหน้าเดี๋ยวครับผมคิดว่าข้างหน้าน่าจะมีคนแล้วนะครับ ซึ่งของผมดูจากของผมตอนนี้คือลักษณะของนี่เรียกว่าดียกเว้นดาบ knockback นะครับเพราะว่า knockback นี่ช่วยเฮียอะไรไม่ได้เลยนอกจากตีเขากระเด็นนะครับแต่ก็ดีนะ knockback มันเอาไว้ทำการสู้ตอนสุดท้ายนะทุกคนคือถ้าผมอะยังพยายามที่จะสิงตัวเองให้จนถึงนาทีสุดท้ายได้ผมจะเป็นคนที่โกงมากนะครับในเกมนี้ ฉะนั้นเดี๋ยวเราทำการวิ่งขึ้นไปข้างบนก่อนแล้วกันนะฮะ ชึบผมหวังว่ามันจะไม่แหลกเหมือนครั้งก่อนๆนะได้โปรดเถอะ เอาล่ะ เช็คกระจกเอาก็ได้วะ ชึบ วิ่งขึ้นครับวิ่งขึ้นครับวิ่งขึ้นครับ ฝั่งนู้นนี่ไม่น่าจะมีคนนะครับไม่เห็นจากสภาพการไม่เห็นคนเลยนะฮะตอนนี้วิ่งมาใกล้ศูนย์แล้วนะครับผม แต่ว่าก็ไม่เจอคนเหมือนเดิมนะฮะไม่รู้ทำไมนะเอ้ยหรือว่าคนแม่งอยู่ข้างบนนี่อยู่ข้างบนเขา ใจเดิมคิดไว้บนเขาชัวร์ๆบนเขานี่สู้ยากนะเนี่ยไม่ค่อยอยากจะไปบนเขาเท่าไหร่เพราะมันสู้ยากจัด เดี๋ยวผมทำการตีบวกดาบกันแล้วกันเผื่อมี knockback เพิ่มถ้ามี knockback เพิ่มมานี่ก็ถือว่าดีนะครับเพราะว่าอย่างน้อยเราก็ได้ knockback เพิ่มไปอันนึงก็แบบตุ้ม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 อยู่ได้อยู่อะได้เลยแหละ ดูดิ sharpness smite sharpness sharpness ธรรมดาเนี่ย sharpness แบน unbreak โคตรกระจอก ไม่ได้ไปทำอะไรเลย ไม่เป็นไรฮะ ในเมื่อมันทำอะไรไม่ได้แล้วก็ไม่ทำแล้วกันนะ ไหนคนวะตอนนี้เหลือคนอีกไม่กี่คนเองนะครับผมคนตอนนี้เหลือแค่จำนวนสั้นๆนะครับเพราะฉะนั้นจำนวนสั้นๆนี้เราต้องฆ่าได้ชัวร์ๆชุบตกมาไม่ต้องกลัวเจ็บครับเรามีมันทองตรงนั้นมีคนอยู่ คนเต็มเลยวะเนี่ยอ๋อลามะ ลามะเหรอ เฮ้ยอ๋ออันนี้ไม่ใช่รู้ลามะอันนี้ลามะธรรมดา โอเคโอเค ไหนคนวะ คนอยู่ไหนวะหาคนแป๊บ ไม่เจอคนเลยวะทุกคน ทำไมมันไอ้ไม่กี่คนนี่มันหายากขนาดนี้เลยเหรอ ไม่คิดว่ามันน่าจะหายากนะ แต่ตอนนี้ border ก็บีบเข้ามาเยอะแล้วเยอะมากเลยนะครับ เพราะมันก็บีบมาหลายบล็อกอยู่นะสำหรับ border เนี่ยนะ โอเคผมลงนี้ดีกว่าโอเครู้ลามะจะ spawn ใน2 1อีก1วิครับตอนนี้รู้ลามะ-23กับ-2นะครับผม เราต้องไปทำการฆ่าลามะนะครับเพื่อให้ได้รางวัลนะฮะ-23กับ-2ก็ไปทางนี้นะครับอันนี้ก็ได้ไหนๆมันก็ไม่มีคนมาแล้วนะครับเราก็ไปขโมยลามะเล่นฟรีๆแล้วกันนะฮะ เพราะมันไม่มีคนใช่ครับหรือว่ามีนี่หว่ามีคนกำลังตีลามะอยู่ครับผม ตีลามะทำไมตีลามะทำไมตีลามะทำไมฮะตีลามะทำไม เขากินนะครับเขากินน้อยครับผมกินน้อยครับผมสามารถที่จะสู้น้อยเขาได้นะฮะน้อยเขาไม่ได้ยากนะครับในการสู้ เพราะว่าผมมี knockback อยู่ knockback เนี่ยเป็นดาบที่ดีมากนะครับมันคือมันจะตีแล้วมันจะไม่กระเด็นได้นะครับผมเมื่อมันกระเด็นนะครับศัตรูจะไม่สามารถที่จะทำอันตรายเราได้นะครับโอเคตอนนี้เขาหนีแล้วฮะเขาหนีแล้วครับตอนนี้ player ต้องตายคนหนึ่งนะครับมันถึงจะเริ่ม deathmatch นะครับก็คือเราต้องฆ่าไอ้คนนี้ให้ได้นะครับผมในเมื่อมันตีลามะเราก็ต้องตีมันนะฮะ ไปไหนเราอะ ไปไหนเราอะ ผมว่าผมต้องตีมันลงไปข้างล่างว่ะโอเคตอนนี้ผมตีมันไม่ได้ โอ้ยมันมีรองเท้านะรองเท้าว่ายน้ำเลยเกินรองเท้าว่ายน้ำไป โอเค เรามีดาบ knockback อยู่ ต้องรีบขึ้นละรีบขึ้นละชิบหายละงานนี้ โหยนี่แม่งหนียาวเลยว่ะหนีแบบหนียับยับอะเฮ้ยเราอะหนียับไปแล้วเราอะหนียับไปแล้ว โอ้โหหนีอะไรขนาดนี้กลัวอะไรผมค่ะ ทุกคนกลัวอะไรผมเนี่ยกลัวอะไรผมเนี่ย กลัวอะไรผมเนี่ยว่าผมไม่ได้เก่งเลยนะแต่กลัวอะไรครับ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 ฮะกลัวอะไรครับ ใกล้ตายแล้วมันใกล้ตายแล้ว โอเคโอเค ตกโอ้โหตกที่สูงไม่ตายอีกแม่งเอ้ย แต่มันเสียน็อตไปเยอะมากนะมันเสียน็อตไป2ลูกละถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่ายิ่งมันเสียน็อตเยอะมันก็จะยิ่งแบบยิ่งแพ้มีโอกาสแพ้สูงนะครับ ตอนนี้เรายังคุมน็อตได้อยู่นะครับน็อตผมยังมีอยู่12ลูกนะครับถือว่าเป็นการคุมน็อตที่ดีนะฮะยิ่งเราคุมน็อตได้เยอะนะครับเราก็จะมีโอกาสชนะเยอะมากนะครับผม ในการที่เราจะชนะเขานะครับ ตอนนี้เราก็นั่งตีเขาไปเรื่อยๆนะครับผมโอเควางมาละโอเคตอนนี้น่าจะเป็นโอกาสที่โอกาสทองแล้วนะครับในการที่เราจะชนะได้เพราะว่าตอนนี้เรามีน็อตทั้งหมด12ลูกซึ่งเยอะมากเยอะเยอะเลยล่ะไม่ได้เยอะมากธรรมดา ครับน็อต12ลูกนี้ใช้เป็นประโยชน์ครับผมเราจะฆ่าจากคนนี้ก่อน โอเค เราจะเปิดตัวเดิมก่อนฮะ ตัวเดิมเนี่ยตัวที่ควรเปิดตัวที่ควรเปิดครับผม ผมไม่เปิดตัวไหนละผมเปิดแค่ตัวนี้พอ นะครับอยากมาวิ่งวงในมักจะไวกว่าวงนอก อะไรวะกุฏิโอ้โหผมว่าเมื่อกี้ผมเอายางมุมวางนะ ไปครับวิ่งวงนอกครับอะไรครับเนี่ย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  วิ่งวงในมักจะไวกว่าวงนอกผมชอบคำนี้จริงๆโอ้โหไม่ทันว่ะ เอานี้ก่อนแล้วกันโอ้โหมีเบ็ดให้ว่ะขอเบ็ดหน่อยก็ได้โอ้มีนี่เยอะเลยแล้วก็มีเบ็ดนิดนึงนะฮะเอาเบ็ดมาไหนมันมีเบ็ดให้ผมแล้วผมก็ใช้เบ็ดหน่อยแล้วกัน นี่มีแอปเปิลทองให้นะครับแอปเปิลทองธรรมดานะฮะเก็บมาหน่อยแล้วกันนะเอาแบบมาประทังชีวิต โอ้แอปเปิลทองผมเก็บได้เยอะมากทุกคนตอนนี้ผมมีโอกาสชนะสูงมากเพราะผมมีดาบ knockback ด้วย knockback นี่คือดี ตีมันเกาะแตกอะพูดเลย โอ้ อะไรวะเนี่ย ชิบหายชิบหายเอ้ากินแอปเปิลไม่ลงคออีก what the fuck ไอ้ที่นี่ขี้เสือกอีกแล้ว what the fuck โอ้กินแอปเปิลไม่ลงคอครับทุกคนให้ตายเถอะผมโคตรเกลียดเซิร์ฟนี้เลยตรงนี้มันกินแอปเปิลไม่ลงคอแล้วนะโอเคไม่เป็นไรนะครับก็คลิปนี้จบไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับดูมันจะชนะแต่ไม่ชนะนะครับผมนะโอเคก็ MSI นะครับอย่าลืมที่ไปสั่งซื้อได้นะครับผมนะ MSI นะครับใต้ลิงก์ description เลยนะครับผมราคาอยู่ประมาณย่อมเยานะฮะถือว่าแตะต้องได้นะครับผมนะโอเคก็คลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับตอนนี้สวัสดีครับไปละ bye วู้ สำหรับคนไหนนะครับผมที่ดูคลิปจนถึงตอนจบตรงนี้นะครับต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับผมนะสามารถไปกดติดตามผมได้ที่ IG 12 tim 19นะครับผมหรือว่า Facebook Fanpage 12 time WeCCG นะครับผมแล้วเร็วๆนี้เราจะเปิด TikTok กันแล้วนะครับผมก็รอติดตามได้นะครับอย่าลืมไปติดตาม2อันนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe กำลังใจให้ผมด้วยนะครับเจอกันครับผมในคลิปหน้าสวัสดีครับ